มาแล้วทรายแห่เนาะ เข้าพุ่นบ่ได้รถย่อมเนาะ เลยต้องถอกหน้าเฮือน อ่าอ้ายเสี่ยงพี่น้องเอ้ยเนาะเจ้าของไฟฟ้า เนาะขอไฟเพิ่นของเช้านี่เพิ่นก็ อ่ามีน้ำใจต่อให้แต่เฮาต้องมีน้ำใจต่อเพิ่นเนาะ โอ้แม่น้องจันเพ็ญบ่นี่ โอ้ยลูกบ่นี่นะระวังเด้อไปใกล้สร้างคนเด้อ ฮึบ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 
มามาเข้ากันมา มามา มา
อ่ะกินกิน
ได้จ้ะเอิ้นมาน่ะ
จะโดยจะโดยป้าเมื่อใช้หน่อไม้นะ โอ้ งามเลยเนาะ อืมเอาคืนในสร้างเพื่อน เอาพี่น้องเอ้ยเนาะขากลับมาบาดนี้ อ่าหลังจากไปเปลี่ยนตีนเสาแต่ว่าบ่ได้ตีนเสามาพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกว่าเอามาพร้อม ซายกับแห่แล้วว่าซั่นเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะแต่ว่าเป็นยังบุญกับบรรทุกไปส่งเพิ่นแล้วยังอีกตีนหนึง บูว่าเพิ่นเอาเมื่อพร้อมรถหรือบ่หรือว่าจังใดถ้าว่ายังบ่ได้เอาเมื่อก็สิให้สร้างเพิ่นเอาเมื่อให้เนาะ ผมไปซื้อกับข้าวเนาะ นี่ อ่ามื้อนี้ว่าวุ่นก็ มีน้ำใจพี่น้องอะเนาะ <laughs> รู้สึกว่าอยาก เลี้ยงข้าวสร้างมื้อนี้พี่น้องเป็นพิเศษคือว่ามื้อแรกแหกมาน มื้อที่ ลงมือสร้างเฮือนสร้างซาน ให้กับน้องทายน้องไม้เนาะผมก็อยากให้ทางสร้างเพิ่นกินดีกินดีๆแน่เนาะกินอาหารที่แซ่บแนวว่าซั่นเนาะมีความรู้สึกอยากเฮ็ดแบบนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะผมก็เลยซื้อ เนาะ สุดลาบเนื้อเนาะแต่ว่า อ่าเป็นพวกปิ้งหมูปิ้งเนื้อพี่น้องไว้ให้กับสร้างเพิ่นมื้อนี้เนาะ เอ้ยโอ้แดดละพี่น้องก็บัดนี้ขอให้แดดเนี่ยจะได้ทางแห้งแน่พี่น้องเอ้ยเนาะสิไปได้บ่บาดนี้เนาะรถเบาซ้ำผมคือรถหนักรถหนักมาเมื่อกี้นี่ อ่าสะดวกสบายอยู่เนาะเอาก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อ ขอกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขสุขคนเด้อสบายดี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันพี่น้องเอ้ย ตอน อ่าสิบเอ็ดโมงเนาะซื้อกับข้าวมาแล้วพี่น้องอ่านี่ ทรายกะมาแล้วทรายแห่เนาะ เข้าพุ่นบ่ได้รถย่อมเนาะ เลยต้องถอกหน้าเฮือน อ่าอ้ายเสี่ยงพี่น้องเอ้ยเนาะเจ้าของไฟฟ้า เนาะขอไฟเพิ่นของเช้านี่เพิ่นก็ อ่ามีน้ำใจต่อให้แต่เฮาต้องมีน้ำใจต่อเพิ่นเนาะ โอ้แม่น้องจันเพ็ญบ่นี่ โอ้ยลูกบ่นี่นะ เอออันนี้บ่เฮือนน่ะ เอออ่าไปใช้จันเพ็ญไปใช้แหละ อืม ทางบางสิเข้าไปเล่นน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป ฮึบโอ้ เฮ้ยได้อยู่บ่ฮึบฮึบ ฮึบ รถสร้างเสียงพี่น้องเอ้ยฮึบ ฮึบ เช็ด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 กาแฟก็เสียเช็ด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  เช็ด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  กาแฟก็เสียกาแฟก็เสีย อ่า ฮึบ แอนไปเด้อเด้อ เด้อเด้อ อ๋อนี่ก่อนหลายแท้นี่ อู้ตู้ เฮ้ยไล่ออกไปละออกมาพี่ อ๋อพี่เด้อ อย่าบอกลูกหลานเด้อ โอ้เรื่องงอนหลายแท้นี่ ระวังเด้อไปไก่ซางคนเด้อ ฮึบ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  โอ้ สูงไง พอดีป่ะ โอ้รุ่น แปดสิบเซน เกือบเมตรได้เนาะ ฟ้าวฟ้าวนี่ซื้อเขามานี่ ทากินน้ำกัน <laughs> แก้มทาวะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มาแล้วเนาะ ขบุญใจเพิ่มพี่น้องเอ้ยเนาะแสนแปดสิบพัน ค่าเปลี่ยน อืม สัมติสูงบาทนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเอานี่เป็นกับข้าวเนาะ อ่าทาง นางเอกสร้างแหล่ฝากมาเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเป็นตำคุงเนาะ อ่าเห็นสร้างมัก เป็นจิตเป็นใจเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ หมักมะม่วงลำไย อ่าส่วนพวกลาบพวกเนื้อนี่มาบุญ เลี้ยงสร้างมานี่พี่น้องเอ้ยเนาะกับข้าว เนาะให้สร้างเพิ่นได้กินกันพูดแล้วไปกระตูบน้อยพูดแล้วเนาะ อ่ะคนไปอ่ะอ่ะมากำไย อ่ากำไยทั้งแม่ค้าเพิ่นฝากมาให้ เออไป ทำหุงกะ เพิ่นตำมาให้พี่น้องเอ้ย อืม ปูนเนาะ สี่สอบ ลุกเข้ามาบ่ได้เนาะ <laughs> ยอมบ่ พี่ทางน้องลาเพิ่นก็มาแหละ โอ้สบายดีน้อง
สบายดี
อ่าทาย น้องไม้เนาะน้องทายไปใช่ใช่
โดย เขาก็ไปอยู่นี่คือกัน
อืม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 เขาก็มาแต่หาหน่อไม้บ่
โดย
เขาก็มาฮอดนี่
เขาวงอยู่เพื่อน เขาไปหาหน่อไม้
อืม
เร็วๆ
อืมน้องทายน้องไม้เอาน้องไม้น้องทายนั่นอยู่เฮือน
โดย
เจ้าไปหาหน่อยผู้เดียว
โดย
โอ้พี่พี่ยังอยู่หละเล็กน้อยหลายแท้นี่เหรอ อย่าให้เพิ่นมาใกล้แถวสร้างเฮ็ดเปียกเด้อ
โดยได้อยู่มาซะ
อ่า เออบอกเล็กน้อยเพิ่นเด้อ
อาถัก
อย่า
เอาเสีย
อย่าบ่สร้างปลาเกี้ยว เจ้าผู้ชิวโหดเนี่ยปราบเล็กน้อยนี่เด้อ อย่าให้เพิ่นมาใกล้แถวไม้หลาย <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าหมอยเพิ่นมาใกล้เด้มันไม่ตอกหลายย่านได้เนาะเจ็บปวดมากนะโอ้ยเครื่องยังบ่แล้วซ้ำ อืม
ไอ้ชุดไอ้เยอะมากไอ้ชุด
เออ บ่ใกล้ลูกเด้อ
ไม่ได้เยอะกันนะ
เอาเข้าสู่ อี พี สองมันนี้พี่น้องเลยเนาะ อืม ได้ลายบ่มันนี้ไปหาหน่อไม้
ดูเขาคายเนี่ย
ขายแน่
ดูต้ม
ขาย
ต้มแน่ต้มเสร็จแล้ว
อืมขายได้เท่าไหร่
ยังไม่ได้ขาย
ยังบ่ได้ขายอยู่ คือบ่หิวมากขายสร้างนี่หิวหิวให้ทุละสิบพันสิบพันนี่
ยังใส่ธงอยู่
<laughs> ยังใส่ทงอยู่บ่
โดย
หิวมาโลดสร้างเอ้ยซื้อซอยแน่ผู้ละสิบพันสิบพันเมื่อเราให้เมียเราแกล้งบาดนี่ <laughs> มื้อหน้าหิวมาเด้อ
โดยมีแต่หน่อไม้ไล่
เออ นั่นจะต้องไม่ไล่ซ้ำถือมาโลดหิวมานี่โลดสร้างบ่ซื้อเดี๋ยวบุญซื้อน้ำ เด้อ
โดย
เออซื้อซอยพี่น้องเอ้ย อืม
ไม่เดาไป
อืม กินข้าวจะด้วยไป ไปไปเบิ่งช้างกันไปช้างมากินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ยพอน้องพากินแล้วบ่ อ่าไปกินน้ำสางเด้อ หลายอยู่หลายอยู่ซื้อมาหลายอยู่
ฮะลายอยู่ในเข่า
หลายอยู่
ลายอยู่เข่า
อ่า น้องไม้ กินน้ำสาง
ยังไม่ได้หิวข้าว
ยังบ่หิวข้าว ตั้งแต่หูจักเจ้ามาเนี่ยขอยบ่เคยเห็นเจ้ากินข้าวจักเทื่อเลยนี่เนาะ เห็นยังไงมีแต่บ่หิวบ่หิว
ยังไม่ได้หิวข้าว
เออ พี่มาเบิ่งสร้างกินเบิ่งหะ สร้าง สร้างปลาเกียวเนาะอืม เอากินกิน
ไอ้สัตว์ขัด
อืม
ได้ถ้วยบ่ เราขึ้นเทิงเราบอกมาก่อนถ้าเอาเรายังให้มาก่อน
ความมันนะ
ไปเบิ่งเดี๋ยวไปเอาไปเอาถ้วยน้ำน่ะไป ไปเอาถ้วยน้ำแม่น้องน้ำไป มาให้สร้างมาเด้อ
มากินน้ำกัน
อืมเอาเอา เอากินกินกิน อ่า มันนี้พิเศษแน่พี่น้องไอ้จัดลาบให้ทั้งสร้างเพิ่นเนาะมือแรกแหกมานอยู่เฮือนน้องทาน้องไม้ อ่าให้กินอาหารแซ่บๆนะพี่น้องเลย อ่า ซื้อหยังมากินข้าวเวียดว่าตัวน่ะ อืมข้าวสร้างเสียงบ่ น้ำมันเติมให้เด้อเมื่อกี้นี่ เต็มถังแล้ว เต็มเติมน้ำมันเต็มถังก็เปียกก้นก่อนพี่ บอมขาด ซึมซึมบนมือเลยหมดนี่ <laughs> ขอบใจ เออฮะถ้วย แกะๆเลย อืม เห็นคอมเมนต์ เอฟ ซี เป็นคนลาวนี่แหละเพิ่นว่าฟังคือมีเสียงคนขมวนเนาะเพิ่นว่า ไผขมวน
มันมีเราออก
ฮะ คอยอ่านคอยอ่านเบิ่งคอมเมนต์เมื่อคืนนี่ว่า
มียิงหรือผู้ชาย
เสียง จักผู้หญิงผู้ชายแล้ว
ยังเป็นยิง
อ่า แม่ คอมเมนต์ในคลิปที่เมื่อวานถ่ายสร้างว่าเสียงคนหนึ่งนี่คือเสียงคนขมวนเนาะแล้วว่า
คือม่วนให้เนาะ
เจ้าบ่ เออมีคนมาคอมเมนต์ไปพี่น้องเลยเนาะถามสร้าง เออมวนคุมือ สมชื่อว่าอยู่ขมวนเนาะ อืม
หูแต่ดอก
<laughs>
อาปี
เออทั้งบ่จานเพิ่นกินแล้วบ่เมื่อกี้นี่
อันไหน
บ่จานเพิ่นกินแล้วบ่
เข้านะ
เออ
พ่อพ่อพ่อกระลา
มันออกไปแล้วบ่
ออกไปเลย
ดูดูดิแกเรากระลาน่ะ
อืม มันกินน้ำสร้างแล้วขอบาดเนาะ
มามามากินข้าวกันมา
มามา
เออนะกะ
มา
อ่ะกินกิน
ได้การเอิ้นมาน่ะ
ดูดู
ผักอยู่ที่
แล้วจะเรากระลาเนี่ย
จะโดยจะโดย มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวหัวผ้ากินปลาหัวตอนมาฟ้อนหัวสร้างเด้อพี่น้อง <laughs> สื่อใจ เออ
ไปเดินไปเดินนะ
เออ เอา
ผักเลยครับ
เอา กินกินกิน กินข้าวหัวสร้างพี่น้องเลย
อ่ะกินข้าวมา
ไปเลยกันเลยไป
มา
อ่าจะโดยจะโดยอืม
กินแต่เช้าอยู่
อืมอ่ะพี่น้องกินข้าวน้ำสร้างเด้อมื้อนี้เด้อ
มาได้หลายได้อาหารเนี่ยขึ้นมานะ
อืม
เดี๋ยวคนนี้ก่อน
อืม ตำบักหุ่ง
เกี่ยวแล้ว ให้หน่อยกินหน่อยน้ำใน
เดี๋ยวหมาใหญ่นี่ให้น้อย
ทำงานโกเกินเจ้าบ่
อืม
อืมดกเลยเนาะ
เด้ ทำไงนะ
เด็กน้อยปันกัน
อืม กินกิน ข้าวเช้าข่อย
เขาชอบบ่นี่
อืม
โอ้
ตื่นสวยเลย <laughs> ฝนตกลิ้นเช้านี่โอ้ว่ะ ทางเช็ดได้อยู่บ่ว่ะ ทางนี้ก็ ตกบ่โดนเนาะ ตกแบบเดียวพี่น้องเลย อืม
รถมันบ่มีโต
ความ
ฮะ
มันบ่มีตัวนั้นเพิ่นว่า บ่มีน้ำใสใส่
อืม
ทางพ่อจะน้อยยังประหารน้ำมันไกลโพด น้ำติบลาย
อืมขอบใจขอบใจ เห็นช่างทั้งเมียช่างเห็นบ่าวโอ้ผมทานเพิ่นมักคักแล้วตำบักหุ่งว่ะ ไปฝากบักหุ่งมาให้ ฮึ
มากินกันเลย
ซึกแต่มื้อใดนี่ซึกแต่มื้อใด
อืม
ว่านี่วันชื่อแล้ว
มื้อซื่นนี่โอ้วัดได้
วัน
<laughs> หยอกก่อน
เราไปอยู่วัดมันถามว่า
อ่า
อยู่กับ
แล้วสามสามปีมันว่ากันไป
ปีหนึ่งบ่
อืม ลาบเนื้อพี่น้องเลย อืมเป็นหมู อืม
บ่ขึ้นมากินกันเนาะ
กินอยู่ไปเลย
พี่ได้จะ แห่ซ้ายเขาหอบไปท้องเนาะ หิวเอาเนาะ
เดี๋ยว
<laughs> มันเปื้อนแห้งพี่น้องเลย ทิ้งเช้าจะนึงพนักเมื่อยเนาะ
มาแล้ว
อืม ทำสูงบัดเนาะ คือว่าท่านเบิดเนาะคัก <laughs> ช่วงต้องยังเนาะ
ย่อบ่ถึง <laughs>
เหลือจะ เหลือจะสามต้นนี่
สูงหลาย
ไปถามเรา
มันยากตัวย่อเนาะ
ตัวนี้ก็น่ากลัวเลย
เวลาเขาย่อเสาขึ้นมันนักไปข้างหลัง
เหลือจะสามต้นนั่นแหละ
ต้องรุ่นรุ่นต่อเหยียบไม้ขึ้นไปได้
ว่าไงเอ้ย
พายบาบุญบ่บ่เชียงบ่ เร็วเร็วบุญ ข่าวขึ้นข่าว จะเลย
น้อยคนเนาะอันนี้เนาะ
บุญนั่นน่ะบ่บุญพระป่า
ป่าป่า เออมันน้อยคนเนาะ
เอาบุญพาปลา
นะ
บุญเนี่ยฮะ
บุญบ้านปลา
เออบุญ
ช่างมาบาบุญบ้านปลาเออผาปลาบ่นะ
ป้าบุญป้าป้า
มามากินข้าว
ข้าว ผักเตียง
เก่งมาก
หากินอะไรบ่
มา
มา
มามา
อืมมาโอ้หักซะเนาะเนาะ อ๋อนี่แหละ โอ้โหลงเลยด้วยแล้วเนี่ย ลอยลอย
เอาขวดบวกไปไว้จ้ะ
กล่องอยู่ลุ่ม
หืม
โอ้ผัดได้กินตำกุ้งกัน
ฮะ
เนาะกล่องอยู่ลุ่มลงมา
เขา เขาเสาเขานั่นน่ะ
เนาะ ผักได้นี่ โอ้ผักผักผัก สวยบวงนี่แม่นมาที่พุ่นบ่ได้นะเนาะ
บ่ คือน้องนัก
บ่
ยืมมันก่อน
น้องหง
แต่ลาบนี่แม่น
ลำมาแต่ อ่าเรื่องมันข่าวลมดี ตำหงกัน
แม่นบ่ตำหุ่งเมียแล้วได้เนาะ
นั่น
เออ
ฝากไว้พระเอกคนนี้เราอ่ะ
มันนี่ตำแซ่บนะ
ฮะ
บ่ ตามยังน่ะ
ตำมะฮุงแล้ว
แซ่บ
ข้างห้านนั่นแหละ
อื
เออ
ม อ่า
แซ่บเลย
ตำหุ่งก่อนบ่ได้กินหลายมื้อแล้ว
อืม
เนาะ
แบบนั้นนี่ปิ้งหมู
เออหมูไปเว้ย
ออกไปเมื่อกี้นี่มา ไปลดคลิป
ไปกินเบื้องหน้าเด้อเผ็ดเลยกินเท่าละครึ่ง
ได้เข้ามาบ่ได้เนาะ
ว่า ออกปลาเลย ช่วงแรกกับเทได้อ่ะเนาะ ตั้งเทเนาะ ภาวนาหอยฝนตกเนาะ
เดินฝนตก
บ่เรือแล้วมันแจ้งมาอยู่
ว่าเช้าเตือนว่าปีนเช้า
เปลี่ยนบ่
เพราะว่าขนาดมันต่ำเลย
อันนี้ตามเนาะ
แต่แบบมันช่วงช่วงเทิงมันได้แต่ไม่หกสิบ เปลี่ยนเอา อืม ทางให้ข่าวกันเป็นยังไงเนาะทนายสร้างก็สิอายได้เนาะ
อืม
อืมนี่สร้างเสียงแล้วบาน
โอ้คำใหญ่เลย
อืม แต่ละคลิปเนี่ยเขาไปอ่านอยู่บ่คอมเมนต์เบิ่งคลิปอ่านอยู่บ่
มาลายตามันเบิ่งดีเห็น
เนี่ยมาแล้วอยากล่าแล้วเนาะ
มันชอบแว่นตามาใส่อยู่
อืม
ขยาย
เห็นคอมเมนต์ เอฟ ซี มันคอมเมนต์ย่องลาแซวๆอยู่เนาะ
ก็บ่ได้เข้าเบิ่ง
แล้วก็เพิ่นว่าโอ้สร้างนี่ อ่าถึงหน้าตาสิบ่ดีแต่ใจดีแล้ว ก่อนแล้วไม่อ่านพี่ว่า ถึงหน้าตาสิบ่ดีใจดีแล้วเด้อโอ้ยเอา เอฟ ซี ก็ชาคอมเมนต์ได้เนาะเออ
คำมาเลย แรงๆมาสมปากสมคอแล้ว
อืม
ว่าเนี่ยว่าสี่ตู้ สาม
สามตุกบ่ โอ้ครับครับ จวดพี่น้องเนาะกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเลย ใส่น้องทายไปใส่เมื่อกี้น้องไม้เนาะ มาทานน้องไม้อะไรก็ได้ อ่ะพอละคอยถอยก่อนเด้อลูกเด้อ
เอาเอาเอา
อืม กินละบาทเด้ ผมขอบใจหลายเนาะก็ได้ตุ๊บกระตอบกระต๊อบน้อยของ ของท่าลงไม้ไปเลยแหละพี่น้องเนาะ โอ้เราอยู่ดินมาให้แล้วเนาะ คักคักคัก อืม มาแรงสร้างก็เริ่มเทพี่น้องเนาะแต่ว่าฝนมาตก เอาฝนตกก็เริ่มเทมาแรงเลย อืม เมื่อเอาหน่อไม้บ่น่ะ อ๋อ อีหล่าเห็นสร้างกินข้าวแล้วเมื่อเอาหน่อไม้มา อืม อืมอันนี้พริกเนาะกรอ อืม โดยป้าเมื่อใช้หน่อไม้นะ โอ้ งามเลยเนาะ
อืม
อืมเอาคืนในสร้างเพื่อน อืม อืม กินแล้วว่าผัวมาหากินแล้วบ่ กินในเด้อเขาเด้อ
ยังไม่ได้หิวข้าว
ยังไม่หิวข้าว
โดย
อืมเอาสบายดีตัวแม่ เจ้าใจโดยแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้วเนาะอืม เอานี่แหละ คุมเพื่อนเพิ่นจะฟังเสาแมลงเด้อ
โดย
<laughs> นี่ละขนาดเทือนเจ้าก็ประมาณนี้แล้ว หกคูณเจ็ด สำคัญก็เฮือนประตูเจ็ดปี แบบเดียวกัน
โดยเราดีใจ
อ่า แบบเดียว อืม
มาตา
อืม
หน่อไม้มาหาหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้มา
โดยเฮาบ่ฮู้เพราะว่าจืดๆแล้วโตขาว
อืม อืม
โตบ่ได้ขาวเฮาบ่ฮู้คือกัน
โดย อืมอืมอืมเอาเนาะ ขอบใจน้อง มาหลายพี่น้องหาหน่อไม้มาให้ทางสู่สร้างกินเนาะ
มื้ออื่นหาหน่อไม้คือกัน
สิแล้วสร้างเพิ่นจึง อืม สร้างเพิ่นจะเฮ็ดเรือนงามให้
บ่มีบ่มีอา มีแต่หน่อไม้
อืม อืม เอาเอาแต่หากินข้าวกินน้ำเนี่ยเด้อเจ้าก็เด้อเมื่อยได้เนาะ มื้อหนึ่งกินข้าวจักเทื่อ
สอง
ตอนตอนเที่ยงตอนแลงบ่หรือว่าตอน
โดยประมาณเฮา
ตอนเช้าน่ะบ่ได้กินเนาะ
โดยแต่ตอนเช้ากินสิบเอ็ดโมงไปหาหน่อไม้
อืมเผื่อมาแต่หาหน่อไม้เนาะ
โดย
ไปแต่หกโมงมาก็สิบโมงสิบเอ็ดโมงพี่น้องมากินแล้วก็ตอนแลงก็เท่านั้น อืม โอ้ยเนาะ
ข้าวตอนแลงบ่ได้กิน
อืม
ยังบ่ได้หิว กินแล้ว
บ่หิว อืม
กินแล้วแต่เช้ากินประมาณสิบเอ็ดโมงยังบ่ได้หิว
อืม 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 อ่ะคือว่าไปย่างกับโฮมก่อนไป อ่า เออยืดนี่ก็ได้เออ คือว่าบินแรกแหกมานพี่น้องเนาะอยู่กับ เพื่อนน้อง ไม้น้องทายพี่น้องเนาะ บินแรกแหกมาน ที่จ่ายค่าหิน ค่าทรายค่าปูน แล้วก็ ค่าเสาที่เราไปเปลี่ยนเพิ่มแสนแปดสิบพันเนาะเพราะว่าเราซื้อมาแตะก่อนน่ะทางเบาเสียงซื้อแล้วมันจะถูกกว่า เนาะแต่นี้มันจะแพงกว่าก็เลยเพิ่มเพิ่มให้มา อ่าเสา อ่าสามเสาแสนแปดสิบพี่น้องเลยเนาะ อ่า หินเม็ดก้อนหนึ่งห้าแสน ทรายเม็ดก้อนหนึ่งสามแสน ปูนกระสอบหนึ่งเก้าสิบพันเนาะรวมหมดทั้งหมดทั้งมวลหนึ่งล้านสามแสนสี่สิบพัน อ่าก็เป็น งบทางพี่ชาลีเชงเนาะ
โดย
คนก็เอาทางงบทางอายรามา ซื้อเนาะ อ่าแล้วเนื่องจาก อ่าซอยทางคาสร้างอย่างน้ำแน่เนาะ
โดย
แล้วก็คนก็เอางบทางพี่ชาลีเชงมาใส่ทาง อ่าซื้อปูนซื้อหินซื้อทรายเนาะ
โดย
เบิดไปหนึ่งล้านสามแสนสี่สิบพันกีบเด้อพี่น้องเด้อบินแรกแหกมานเนาะ กำลังเริ่มลงมือ ดำเนินการเนาะเทตีนเสาพี่น้องเลยเนาะ อืม ฮะดีใจวะ
ดีใจ
เอออย่างอีกบ่ประมาณบ่เกินสองอาทิตย์เกินเจ้านี่อาจจะสำเร็จ
โดย
ถ้าว่าฝนบ่ตกได้ ถ้าฝนตกห่ำซุมื้อซุมื้อก็สร้างบ่ได้เฮ็ดกันนานแล้วเจ้าเนาะ
โดย
อืม อืมอืม เอามีแต่ฝากขอบใจทั้ง ลุงซาลีเชียงแน่
โดย
อืม
ขอบใจเด้อลุงชาลีเซ็ง
อืม
ทางเอื้อยใจดีทางแม่ใจดีอยู่ในทางประเทศให้อยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงไปสิ่งใดมีแต่โชคดีให้อายุยั่งยืน
อืม อืม
นอนได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนเงินล้านความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีใจเด้อทาง
โดย โดย
บ่าวบุญ สาละวัน ทางทีมงานทุกคนมีแต่โชคดี
อืม โดย ขอบใจเนาะ
โดย
ให้ อ่าขอให้ลุงชาลีเช้งเซาไข้ไวๆเนาะ
โดย
เออให้เพิ่นหายป่วยหายเซาเนาะจากโรคที่เราเป็นเนาะ
โดย
ให้ได้บุญได้กุศลบุญของทรงรักษาเด้อพี่เด้อเนาะอืม พาฉันนะหาพักผ่อนเด้อหาพักผ่อนตามผมตามเงากินข้าวกินน้ำเด้อ
โดย
โดยโดยเอาสบายดีปะลุงแน่
สวัสดีป้าลุง
อืมเดี๋ยวทางวุ้นจะกสิติดตามหาเบิ่งทางสร้างเฮ็ดเรือนให้เจ้ามันเรือมันทั่วเด้อ
โดย
แล้วก็ทีมงานเบิดทุกคนน่ะเบิ่งนำกันนี่แหละเนาะ อืมๆเจ้าครับ มีหยังก็เบิ่งสร้างเพิ่นนำแหน่นำกันเนาะคือเมื่อกี้เจ้าเฮ็ดถูกแล้วหาหน่อไม้หน่อมันมาแล้วมายกย่อสร้างเพิ่นกินข้าวกินน้ำ
โดย
เนาะเฮ็ดถูกแล้วเด้อ
โดย โดยให้เฮาให้สร้างกินเฮาก็ม่วนอีหลีดีใจ
อ่า อืม อืม
บ่มีหยังให้มีแต่ให้หน่อไม้
อืม
หาผักส่ำนั้นบ่มีเงินซื้ออาหาร
อืม โดยโดยโดย
เฮาก็ดีใจแล้วส่ำนี้
อืม โดยโดย อืมไปซะโอเคสบายดีปะลุงแน่ดีใจเนาะ
สวัสดีป้าลุง
โดยโดยโดย ไปซะโอเคพี่น้องเอ้ยบุญก็สิได้ขออนุญาตจบคลิปลาพี่น้องเพียงสนิทก่อนเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะมาเบิ่งการดำเนินการก่อสร้างสร้างเฮือนสั้นๆกับน้องท้ายลงไม้เนาะเอาขั้นตอนใดเดี๋ยวติดตามชมเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะแต่สำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนเนาะขอบคุณกับขอบใจ ทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบใจทาง เนาะขอบคุณทางพี่ชาลีเช้งเนาะที่ได้ ร่วม สร้างเฮือนสร้างซ่านกับน้องท้ายน้องไม้ เป็นหลังที่สองของอ้ายเพิ่นเนาะที่ได้ผ่านทางบ่าวบุญสาละวันเนาะ ไปติดตามชมเบิ่งนำกันเนาะขอให้เพิ่นหายวันหายคืนได้เด้อเนาะอยู่เย็นเป็นสุขคนในครอบในครัว สบายดีเบิดทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว